ครับครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับวันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่อง มา อยู่ที่ร้านเจกาแฟครับพี่น้อง เอฟ ซี ตั้งจากตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาแตกดังต่ำเลยพี่น้องสี่หนึ่งเจ็ดสามตัวตรงๆวันนี้มาตามต่อครับตัวเลขแนวทางของ เจกาแฟ รูปแบบแนวทางเสียออกเป็นว่าลักษณะใดฝันเรื่อง หรือว่าบ่ทันฝันหรือว่ามีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี บอ นำแหล่พระรวยไปครับและทีมงานมื้อนี้มาฮอดมาถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ห้าศูนย์
จ้า อันของเจ้าจนว่าข่อยลืมคิดพ้อจนว่ามีผู้หนึ่ง อันส่งเงินมา
ครับ
ทำบุญบอกว่าถือแปดศูนย์มือแปดศูนย์มาแต่ใส่นอคลิปเบิกทรัพย์ไปท้ายต่องวดว่าซั่น
โอ
เออ
ค่ะ
้
จนว่า
ลืม
ลืมค่ะข่อยลืมเนาะมันโดนแห้งหลาย
เออ
หลายมือคัก ก็เลยโอ้ยดีใจน้ำเด้อแม่เด้อผู้ใดใดจังใดแล้วสี่หนึ่งเจ็ดเจ้าใดบ่ได้อยู่ยังบ่ได้หลายปะนะ มันบ่ใครมีเงินซื้อหลายได้ห้าสิบบาทโอ้ยห้าสิบคูณห้าสิบก็พอแห้งแล้วแม่เอ้ยว่าซั่น
ครับ
ให้ว่าคนเป็นหมื่นโบ
ค่ะ
อันซุ่มได้เลขไปบ่บ่ได้ซื้ออยู่สิบคน
โอ
หนึ่งในหมื่นยก้มือขึ้น
นี่ไผ
หนึ่งในหมื่นยกมือขึ้น
เหมือนกันเลย
ได้ไปแค่สี่หนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งเจ็ดแม่นบ่
ครับแม่
ได้ไปแต่สี่หนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับ
ค่ะ
ซื้อบ่ถือ ผู้ลังคนก็ไปตัดซื้อแต่สี่หนึ่ง
อ
ผู้ลังคืนก็ไปตัดซื้อแต่สี่เจ็ด
ม
ครับ
นั่นคือหนึ่งในหมื่นมาแสดงตัวมื้อนี้มาขอโทษปู่แม่นบ่
โอ้
มาขอโทษปู่มาขอโทษย่า
ครับ
ค่ะ
ได้แล้วบ่เอา บ่ซื้อ
แล้วว่าเราบ่มีเงินซื้ออืมคันหาแม่นบ่แม่จังใด
อืม โอ้ค่ะ
เออ
เราบ่มีเงินซื้อเนาะ
เว้าความซื่อเว้ากับปู่เฮาเว้าซื่อๆไปเลย อันใดเป็นความจริงบอกเพิ่นไปโลดให้เพิ่นขอ อันนั้นล่ะมาแล้วบาดนี้
โอ
นั่นเบิ่งแน่ล่ะ
้ย
หมู่เจ้าเบิ่งแน่
หลายบ่แม่
ผู้ใดมาก็บ่ไปอยู่ใกล้เพิ่นบัดไม่ใหญ่อันนี้มาไปให้เพิ่นกอดให้เพิ่นนั่นอยู่ว่าซั่น
โอ้ ครับ
ค่ะ ดีใจนำสุคนเนาะค่ะเนาะก็
ค่ะ
พอได้มื่นตาอาปากเนาะแต่ละคนก็ได้ผู้ถือยี่สิบบาทก็ส่วงบะพู้นแล้ว
โอ้ ยค่ะ ค่ะ <laughs> เจ๊ถือ
อืมค่ะ
เจ๊ถือหลายปานใดลืมถามเจ๊ค่ะ
โอ้ยซื้อเบิดสามหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
เท่านั้นละ
ได้หลายปานใด
ไปคูณเอา
ไปคุณเอา
ได้ยินข่าวว่าหาล้าน
พูดเอา
เออ
กว่าอีหลีบ
ซื้อเบิดเท่านั้น่ละสองหมื่นสองหมื่นนั่น อัน แปดพัน แต่ว่าเขา
อืม
ค่ะ
แถมน่ะนะคันแปด
ครับ
จ้า
พันได้แปดสิบบาท
ได้ได้หาล้านกว่าแม่นบ่ค่ะ
ประมาณนั้นล่ะค่ะถ้าคิดออกมาแล้ว
หาล้านแปดแสน
ซื้อน้ำบ้านน้ำน้ำบ้านเท่านี่ก็ก็คือเจ้าถือหน่อยถือแสนหนึ่ง
อื
ครับ
อ่าเจ้าถือหน่อยถือแสน
ม
ถึงหน่อยวะเจ๊
ก็
แสนหนึ่งหน่อย
เจ้าถือ
<laughs>
หน่อยได้นี่ผู้ถือหน่อยได้แสน
หน่อยนี่ เจ้าถือหน่อยนี่ถือเลขสองตัวก็ซื้อพันสองซื้อซ้ำนั่นซื้อตัว
อะจู้ ครับผม
ค่ะ
เดียวซื้อแต่หนึ่งเจ็ดเราก็ซื้อแต่บน
ครับ ครับผม
ค่ะ
รวมทั้งหมด
โทษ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 
เป็นห้าล้านแปดแสนบ่เจ๊
เลาะๆนั่นล่ะค่ะ
อ่า
รอรอห้าล้านกว่า
โอ้
คือบ่เอาพ่อหกล้านโลด
มันบ่พอแหม
สุยปิดนิดเดียวเจ๊
มอง
วันนี้เอาอีกเจ๊
บางมองจนว่าได้บนไปแล้ว
โอ
อืม้
บนใหญ่เลยแม่นบ่
ได้บนเอา ว่าได้บนเลยว่าคันได้เงินส่วนนี้มาทำบุญจนเบิดจังได้เงิน
อืม ครับ
อืมเอาเจ๊ทำบุญเลยแมันบ่ค่ะเงินก้อนนี่
ก็สิเอาแบ่งกันล่ะค่ะครึ่งๆก็สินี่ล่ะก่อนสินั่นก็คือขอปู่บ่ได้บนได้หยังเพิ่นค่ะงวดนี้
อืม ค่ะ
ครับ
มีแต่เว้าขึ้นมาเลยว่าดินแน่นแล้ว
ครับ
ได้เวลาสิเทถนนแล้วขอเงินแห
ครับ
โอ้จะจะเทคอนกรีต
น่ อ่าขอเงินแหน่อ่าเจ้าสิเอาเงินข่อยคือเงินเจ้าเป็นผู้เท
อืม
อืม
ก็เลยว่าคันสิให้เอาเงินเจ้าเทเจ้าก็เอามา
อืม
ข่อยสิสั่นข่อยเอาเงินข่อยเทแล้วเลยเด้บัดนี้มันแน่นแล้ว
อืมบัดนี้เจ๊ได้ต่องวดไปค่ะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ได้แบบใดเจ๊
อืม
คือเก่าล่ะค่ะนั่งเห็นคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
โอ
อืม
้
นั่งสมาธิ
ค่ะนั่งเห็น
ไอ้งวดสี่หนึ่งเจ็ดนี่เจ๊ก็นั่งเห็นเหรอครับ
นั่งเห็นหนึ่งเจ็ดตัวเดียวค่ะแต่ซี่นี่ไปฝันใจเอา
หนึ่งเจ็ดตัวเดียว
โอ้โห
โอ
ค่ะเอาหนึ่งเจ็ดไปเสี่ยง
้
ครับ
ที่แรกมักหาหนึ่งเจ็ดก็เลยเอาหาหนึ่งเจ็ดไปเสี่ยง มันเลยบ่เข้า
ครับ
ครับ
ก็เลยว่าเออ
ว้าวพี่น้องเอ้าอย่างบืบรถข้างหลัง
อื มแม่นหยังล่ะไผสิย่างกายเจ๊
กายหลังเก้ไปเมื่อกี้ครับ
เป็นจังสั้นล่ะค่ะ เบิ่งคอยเบิ่งเอา
เจ้าเห็นในที่อาจารย์
อยู่ในกล่องผมเมื่อกี้เห็นจัด
อ่าย่างวืดเลยเต
แมนอยู่ใน
แต่ตอนนี้ตะคริวกินขาข่อยเบิดแล้วปวดวาบวาบวาบ
<laughs>
<laughs>
วาบ
ความรู้สึกว่า
เอาไม่ไม่อะไรไม่ไม่ไม่จุดธูปแล้วปากสิลูก
เจ๊ เจ๊ฝัน เจ๊ฝันหรือนั่งเห็นครับ
อันหนึ่งเจ็ดนี่นั่งเห็นค่ะ
อืม
งวดนี้เลยครับ
นั่งเห็นงวด
คือกัน
งวดนี้ก็นั่งเห็นมันขึ้นแขนก่อนค่ะ มือที่แรกมันขึ้นแขนนี่แหละแดงๆบัดมือ
อืม
อืม
ขึ้นนี่นั่งก็เลยพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นถือเลขน้ำนั่นล่ะค่ะเพิ่นมานั่งน้ำขาวจากภาคอยู่นั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่เจ้าของนั่นนั่งบ่ได้น้ำหมู
อืม
แต่เขาหยอกเขาคันเขาบีบเขามาบีบน้ำบาน้ำไหลพวกนี้ล่ะเด็กน้อยเขาเห็นขนมหลายว่ายายสิใส่บาตรให้
ครับ
ค่ะ
เขาเลยมาหยอกเลยมาเขียนให้
น้องเมยเม
เขียนให้หน้าผาก
ย
ตัวใด
อืม
เด็กน้อยนี่บ่แม่นเมื่อยๆเด้เด็กน้อยซุ่มอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้เด็กน้อยที่เป็นวิญญาณ
อืมเรียนกายหลังวัด
ค่ะ
เขียนตัวใดใส่หน้าผากจ้ะ
เนี่ย
เขียนเลข อันเป็นจังสี่สีเป็นหกคือเก่าคันเป็นจังสี่ก็คือนั่นล่ะเป็นหกคือเก่าเขียนจังสี่แล้วขีดจังสี่ก่อน
หก หกเก้า
หกหนึ่ง
กะหกหนึ่งบ่หกหนึ่งกะหนึ่งเก้ากะประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับ
หกหนึ่งกับหนึ่งเก้า
ค่ะ
ต้องหวดเล่นบ่ค่ะนี่
แม่นค่ะ
ตองวัดอะไรครับพี่น้อง
อื
แต่จะจำรถ
มคือมื้อเช้านี้เฮ็ดหยังแหน่ก็ค่ะมื้อเช้าเลี้ยงใหญ่เลยบ่ค่ะ
มื้อเช้านี่ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องล่ะค่ะ จากทั่วสารทิศเพิ่นมาพากันมาทำความสะอาดมาล้างปูมาเช็ดปู
โอ้
เขาเจ้าพากันเฮ็ดเองค่ะข่อยบ่ได้บอกได้หยังดอกเขาเจ้าแฮงพากันมาเฮ็ดอันยามกลางคืนก็มาปฏิบัตินำกันอยู่เบิดคืนล่ะค่ะตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาใส่บาตรร่วมกันนั่นค่ะพุ่นละแต่พุ่นละสุดพุ่นละแล้วก็พากันมาไหว้
ค่ะ อืมค่ะ
ถือกหลายค่ะงวดนี้ถือกหลาย
ถือผู้ละเท่าใดแน่ค่ะ
โอ้ย
ประมาณว่า
โอ้ยเพิ่นรถโอนเงินมา
ยังขึ้นนะ
ซอยเฮ็ดค่าถนนผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นแต่ว่าเพิ่นถือกหลายปานใด
ป๊าดบ่แม่นถือเป็นล้านพุ่นบ่
จักแล้วข้อยก็บ่ได้ถาม
รอบนี้ล้านแตกเลยเนาะค่ะเจ๊
ค่ะ
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
แม่เข้าไปไหว้ย่าข้างในเก็บดอกเด้อแม่เด้อป้าเฮาเข้าไปหาย่าข้างในนำ
จ้า
เห็นหน้าตัวชัดแล้วชัดได้เห็น
หมู่เพิ่น อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
หน้าตัวแล้วไม่เห็นตัวจริงแล้ว
สวัสดีค่ะ
เห็นตัวจริงแล้ว แต่ว่าตัวว่าโอ้ยหนูกับอะไรคือกันหนูกับอะไรคือกัน
พ่อปันกันละ
จ้ามื่นได้หนึ่งก็คือแดด
ไปซื้อๆ
ป้าเฮาเข้าไปหาย่าพาเพิ่นเข้าไปไหว้ย่า
อันพระคุ้มซื้อหมอดูคุ้มซื้อซื้อหนึ่งเจ็ดนะค่ะเอาเอาทายต้องกันกันเลยนะซื้อหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่นะว่ากันจังไดจังโมมักน้ำเขาดวงบ่เลขที่เจ็ดคือบ่งามเด้อว่าซั่น
พาคุณยาย
ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเจ๊กาแฟ หลังจากห้าล้านกว่างวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้ต่องวดมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางหนึ่งเก้าหนึ่งหก ขึ้นเลขขึ้นจุกแขน เพิ่นจะ กดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังได้พี่น้องเด้อทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี อยู่ดีมื้อนี้อยู่บ้านเจ๊กาแฟครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางเจ๊กาแฟต่องวดมาให้ครับพี่น้องหนึ่งเก้าและหนึ่งหกพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทุกตัวเลขทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดมีโชคมีหมานกันสุขุสุคนแล้วเครือคนดวงบ่ถึง ดวงบ่ทันดี ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นมีดวงเพิ่นมีหมานเพิ่นก็มีโชคมีชัยกันไปงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องสามตัวแตก งวดนี้ตัวเลขแนวทางขึ้นแขนตั้งแต่ ต้องหวดเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งเก้า เห็นไหม หนึ่งหกตรงที่นะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจกันอยู่นำ เอฟ ซี ครับมีโชคมีหมานลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปน้ำแน่ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ล่าลงไว้ซ้ำนี้สวัสดีงามๆครับพี่น้องมีโชคมีชัยครับพี่น้องสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ